บางครั้งความรักไม่อาจเอาชนะกาลเวลาและความเหนื่อยล้าของชีวิตได้ ที่อุดรธานีบ้านไม้เก่าในหมู่บ้านเล็กๆ มีครอบครัวหนึ่งที่ชีวิตถูกทดสอบอย่างหนัก ปีเตอร์ชายออสเตรเลียที่ฝากหัวใจไว้กับหญิงไทยชื่อรัศมี พวกเขาอยู่ด้วยกันมา 15 ปี แต่ทุกสิ่งกำลังสั่นคลอน EP 1 แสงแรกเหนือทุ่งนา แสงอรุณปลายฤดูฝนค่อยๆ คลี่ผืนหมอกให้บางลงเหนือทุ่งนา อากาศชื้นปะทะใบหน้าเหมือนมืออุ่นที่เอื้อมาลูบไล้ เสียงจักจั่นดังรับเช้าอย่างขยันขันแข็ง บ้านไม้สองชั้นริมคันนาหายใจช้าๆ ไปตามจังหวะโลก ปีเตอร์นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกที่ระเบียง ร่างสูงใหญ่ในวันวานซูบผอมลงเหลือเพียงเงาร่างของคนเคยแข็งแรง เขาเงยหน้ามองใบมะม่วงเปียกน้ำค้างขยับนิ้วช้าๆ ให้แน่ใจว่ายังเป็นเจ้าของร่างกายของตัวเองอยู่บ้าง แม้ส่วนใหญ่จะต้องพึ่งเตียงและรถเข็นก็ตาม เขาจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นนักเดินทาง ขับรถเลียบชายฝั่งออสเตรเลียด้วยเพลงดังลั่นกระจก แต่ชีวิตก็ย้ายเขามาอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้เพราะรอยยิ้มของหญิงคนหนึ่งที่ชื่อรัศมี รอยยิ้มที่ทำให้ภาษาที่เขาไม่เข้าใจกลับอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด 15 ปีผ่านไปเขาเรียนรู้รสข้าวเหนียว กลิ่นดินหลังฝนและวิธีไหว้ผู้ใหญ่ด้วยหัวใจแท้จริง จนวันหนึ่งโรคก็พาเขาล้มลงบนเตียงอย่างไม่ทันตั้งตัว รัศมีตักแกงจืดวางลงบนโต๊ะไม้ไกลเก้าอี้โยก เสียงช้อนกระทบถ้วยดังเบาๆ แต่ชัดพอให้สะเทือนในใจกินหน่อยนะจะได้มีแรง เธอเอ่ยเรียบๆไม่ใส่น้ำเสียงหนักเกินจำเป็น ดวงตาที่เคยระยับเมื่อมองเขา บัดนี้เหมือนมีเงาที่ฝนทิ้งไว้ข้างใน ความเหนื่อยล้าเกาะอยู่ที่หางเสียง เธอทำงานบ้านดูแลสวน แถมต้องคอยโทรติดตามเรื่องพ่อที่อยู่ศูนย์บำบัดยาเสพติด เขาเห็นทั้งหมดแต่ทำได้เพียงพยักหน้าและกล่าวคำขอบคุณที่เบาจนกลืนไปกับสายลม สายวันนั้นเสียงรถกระบะดังจากปากซอย โรเบิร์ตลงจากรถพร้อมถุงยาสีขาว เขาเป็นเพื่อนเก่าแก่จากซิดนีย์ที่มาปักหลักอยู่ไม่ไกลจากบ้านนี้ ตาสีเทาหม่นหมองเหมือนทะเลยามครึ้ม เขาวางถุงยาแล้วอ่านฉลากทีละซองตามเวลานะเพื่อนคำพูดสั้น ขึงขัง และหลบสายตาของปีเตอร์เหมือนกังวลว่าจะเห็นอะไรบางอย่างที่ตัวเองกลัวจะเป็นในอนาคต ปีเตอร์ยิ้มให้เพื่อนอย่างเข้าใจ มิตรภาพบางครั้งก็ถอยห่างไปก้าวหนึ่งเพื่อกันหัวใจไม่ให้เจ็บเกินไป บ่ายจัดแดดแรงจนขอบทุ่งสว่างจ้าเหมือนใครโรยผงทอง รัฐมีซักผ้าขาวพาดราวไม้กลิ่นสบู่ผสมน้ำฝนลอยคละคลุ้ง เธอหยุดมองโปสการ์ดเก่าใบหนึ่งที่แปะไว้ข้างประตู เป็นรูปทะเลฟ้าครามจากซิดนีย์เขียนว่าจะพากลับไปดูด้วยกันอีก ลายมือของปีเตอร์เอียงเอียงอย่างชัดเจน เธอยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นอยู่ไม่นานก็หยุด เมื่อเสียงโทรศัพท์จากศูนย์บำบัดดังขึ้น พยาบาลแจ้งอาการพ่อในน้ำเสียงเป็นงานเป็นการ เธอรับฟังแล้วรับปากก่อนนิ่งเงียบกับตัวเองชั่วครู่ ยามเย็นลมตะวันตกพาเมฆฝนเข้ามากองเหนือคันนา เสียงกบร้องตอบกันรอบทุ่ง บ้านทั้งหลังเหมือนกลิ่นฝนที่กำลังจะตก ปีเตอร์ถูกเข็นกลับเข้าห้อง เขารู้สึกถึงความหนักแน่นของความเงียบงันที่เกาะอยู่ตามผนัง รัศมีนั่งลงตรงข้ามมือเธอกำชายผ้าถุงแน่นนิดเดียวแล้วผ่อนคลาย เธอสูดลมหายใจก่อนพูดด้วยเสียงที่เธอคงซ้อมกับตัวเองมานาน ถ้าเธออยากกลับบ้านจริงๆ เราต้องทำให้ถูกต้องก่อนเธอพูดชัดเว้นจังหวะสั้นๆ ราวกับกลัวคำจะล้นออกมา ไปหย่ากัน แบ่งสินสมรสให้เรียบร้อยแล้วค่อยไป คำว่า หย่า ลื่นไหลอย่างสงบแต่เย็นว่าผ่านห้องเหมือนลมฝนชุดแรก ปีเตอร์ไม่ตอบในทันที เขาเฝ้าฟังเสียงฝนเม็ดใหญ่เริ่มกระทบหลังคาสังกะสีด้านนอก ปกติฝนมักทำให้บ้านฟังดูอบอุ่น ทว่าคืนนี้เสียงนั้นเหมือนกลองที่ตอกย้ำจังหวะของความจริง ความเงียบระหว่างทั้งสองยาวพอให้หัวใจได้ถามตัวเองอีกครั้งว่า รักที่แท้คืออะไร ถ้าไม่ใช่การปล่อยมือในวันที่จำเป็น เขาพยักหน้าในที่สุด ผมเข้าใจ คำสั้นจนแทบไม่เป็นถ้อยคำ แต่หนักพอสำหรับคนฟังรัศมีหลบสายตา วางมือบนเข่าแน่นจนเล็บจิกเนื้อ เธอคงกลัวว่าน้ำตาจะไหลชวนให้ใจไขว้เข และทั้งหมดจะยืดเยื้อต่อไปอย่างไร้เมตตา ฝนเริ่มแรงขึ้นจนต้องตะโกนแข่งกับหลังคา โรเบิร์ตยืนหลบฝนตรงประตู เขามองทั้งคู่เงียบๆเหมือนจะถามไถ่ แต่สุดท้ายก็เพียงพยักหน้าให้ปีเตอร์คล้ายจะบอกว่าฉันอยู่ใกล้ๆ แล้วปิดประตูปล่อยให้ฝนเล่นเพลงของมันจนบ้านทั้งหลังสั่นไหวเบาๆ คืนนั้นกลิ่นดินฉ่ำคลุมห้อง ปีเตอร์นอนไม่หลับ เขาคิดถึงครั้งแรกที่รัศมีสอนเขาหุงข้าวเหนียวพูดช้าๆให้จำคำว่าหวดและน้ำพริกปลาร้า คิดถึงเสียงหัวเราะของเธอเมื่อตะเกียบหนีบลูกชิ้นไม่อยู่ คิดถึงมือของทั้งสองที่เคยจับกันแน่นอยู่กลางตลาดเช้า ความทรงจำเดินสวนกับเสียงฝนเหมือนขบวนคนเดินในเมืองใหญ่ เขายอมให้มันผ่านใจหนึ่งเจ็บ อีกใจหนึ่งกลับอบอุ่นประหลาด เช้าถัดมา ฟ้ายังขาวขุ่นด้วยหมอก รัศมีวางแก้วน้ำอุ่นไว้ข้างเตียง เธอบอกสั้นๆ ว่าจะไปอำเภอในบ่ายวันนี้ เพื่อสอบถามขั้นตอนที่แน่ชัดและขอแบบฟอร์ม เธอขอให้โรเบิร์ตช่วยขับรถพาไปปีเตอร์พยักหน้า เขาอยากพูดว่าขอบคุณที่จัดการทุกอย่างให้เป็นระเบียบ แต่คำเดียวที่เล็ดลอดออกมากลับเป็นโทษทีรัศมีชะงัก เธอหันมามองด้วยสายตาที่อ่านยากไม่ต้องขอโทษเธอพูดเบา มันเป็นชีวิตของเรา เราต่างก็ทำดีที่สุดในแบบของเราแล้ว สายสายปลายฝนป้าสีแวะมาหน้าบ้านพร้อมตะกร้าผลไม้ และยิ้มที่เหมือนแสงแดดแทรกเมฆ เธอเป็นแม่ค้าจากตลาดที่คุ้นหน้าคุ้นตากันมานาน ใจดีพูดขำและชอบช่วยคน เห็นบอกมีคนรู้จักที่สถานทูตป้าลองถามไว้ให้ ถ้าลุงปีเตอร์อยากกลับป้าจะช่วยดูเรื่องตั๋วเครื่องบินให้ คำพูดเรียบง่ายแต่ฟังแล้วเหมือนบ้านทั้งหลังเบาขึ้นครึ่งหนึ่งรัศมีกล่าวขอบคุณ น้ำเสียงอ่อนลงกว่าช่วงเช้าเล็กน้อย ปีเตอร์ยกมือไหว้ตามแบบไทยจนป้าสีหัวเราะชอบใจ บ่ายวันนั้นเมฆแต่เป็นเส้นฝนบางๆถนนลูกรังฉ่ำสีอิฐ รถของโรเบิร์ตขับผ่านท้องนาเขียวและควายที่ยืนเคี้ยวหญ้าอย่างสงบ รัศมีลงไปที่อำเภอคนเดียว ส่วนปีเตอร์เลือกอยู่บ้าน เขาอยากให้การตัดสินใจนี้เป็นของเธออย่างแท้จริง โรเบิร์ตนั่งเฝ้าด้วยความเงียบชนิดที่ไม่อึดอัด เขาเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวให้เพื่อน จัดหมอนให้สูงขึ้นแล้วนั่งมองทุ่งไกลๆ ผ่านหน้าต่างเหมือนกำลังนับลมหายใจ ตกเย็นรัศมีกลับมาพร้อมแฟ้มเอกสารสีน้ำตาล ขอบแฟ้มเปียกฝนเล็กน้อยเธอวางมันลงบนโต๊ะ สียองกระทบไม้ดังเพียงพอให้ทุกคนรู้ว่าเรื่องใหญ่ได้เริ่มขึ้นแล้ว เจ้าหน้าที่บอกพรุ่งนี้ให้ไปอีกครั้ง เอาพยานไป2 คนต้องเตรียมสำเนาทุกอย่างให้พร้อม เธอพูดราวกับอ่านรายการของใช้ แต่ในตาเธอมีเงาหวั่นไหวเหมือนผิวน้ำหลังฝนตก ปีเตอร์พยักหน้าเขามองแฟ้มที่ปิดสนิท แล้วเห็นภาพบ้านนี้เหมือนหนังที่ฉายย้อนกลับ โต๊ะอาหารที่เคยล้อมวง เสียงหัวเราะที่เคยก้องระเบียง กลิ่นกระเพาะที่แรงเกินไปในครั้งแรกที่เขาพยายามทำให้เธอชิม เขายิ้มน้อยๆเศร้าๆและบอกช้าๆบ้านหลังนี้ขอให้เป็นของเธอต่อไป ฉันจะไม่เอาอะไรไปที่จะทำให้ชีวิตของเธอลำบาก ฉันแค่อยากพอมีแรงกลับไปตั้งหลัก รัศมีเม้มปากหลบตาลงกำขอบแฟ้มเหมือนกลั้นคำบางคำไม่ให้ไหลออกมา เธอพยักหน้านิ่งยาวๆขอบใจ คำนี้ไม่ฟูมฟาย แต่น้ำหนักมากพอจะเปลี่ยนลมหายใจของห้องทั้งห้อง คืนสุดท้ายของตอนเย็นหลังเมฆหลบก่อนจะหายไป ปล่อยให้ฝนโปรยเม็ดเล็กลงบนหลังคาสังกะสี จนเกิดเสียงเสมือนดนตรีที่ทั้งคุ้นหู ปีเตอร์ขอให้เข็นออกไปที่ระเบียงอีกครั้ง เขานั่งฟังฝนรู้สึกถึงโลกที่กว้างเกินเอื้อม แต่ในขณะเดียวกันก็เล็กพอจะวางไว้บนฝ่ามือได้ เขาหันไปทางรัศมี อยากจะพูดคำที่เท่ากับการขอบคุณและคำลา ทว่าเขาเลือกเงียบปล่อยให้ฝนเป็นคนพูดแทน และเมื่อเสียงฝนค่อยๆเบาลงจนได้ยินเพียงลมหายใจของบ้าน รัศมีลุกขึ้นหยิบแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลแนบไว้กับอกเดินเข้าห้องเงียบๆเหมือนคนกำลังพกพาอนาคตของทุกคนไปวางบนโต๊ะที่อำเภอในรุ่งเช้า เรื่องราวของพวกเขายังไม่จบ เพียงแค่เพิ่งเริ่มต้นบทใหม่บนกระดาษที่ยังว่างครึ่งหน้า พรุ่งนี้เมื่อหมึกจากปากกาสัมผัสลงบนแบบฟอร์มและตรายางกระทบเบาๆ ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างถาวร แต่คืนนี้มีเพียงฝนลมหายใจ และหัวใจสองดวงที่ยังเต้นอยู่ข้างกันเงียบๆในบ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา และนี่คือจุดเริ่มต้นเมื่อชีวิตคู่ยาวนานเริ่มแตกร้าว ปีเตอร์ป่วยติดเตียง รัศมีที่เคยเป็นที่พึ่งกลับเริ่มห่างเหิน โรเบิร์ตเข้ามาเป็นเงาในบ้านหลังนั้น และวันหนึ่งคำว่ากลับบ้านของปีเตอร์ จะเปลี่ยนชะตาชีวิตทั้งหมดได้ อย่างไร พบคำตอบต่อในบ้านสองฝั่งฟ้า EP 2